ก็ จะมาเห็นว่าทางทางหมู่บ้านเนี่ยเขาก็ทอผ้าใช้เองทุกบ้านทุกหลังคาเรือน กรมการพัฒนาชุมชนโครงการมิยาซาวะอุตสาหกรรมสำนักงานพาณิชย์ แล้วก็มหาวิทยาลัยตอนนั้นเป็นวิทยาลัยครูเลยเข้ามาส่งเสริมเข้ามาดูแลค่ะจากนั้นจนถึงบัดนี้สี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ ทางกลุ่มเนี่ยจะทอผ้า ได้หลายลายคือทอจากธรรมชาติคือสมัยก่อนก็จะมีต้นก้างปลาในหมู่บ้านก็เอามาทอเป็นลายผ้าซึ่งเราก็เอาตั้งเป็นลายประจำหมู่บ้านประจำกลุ่มช่วงหลังมาก็จะมีลายใหม่ๆที่ทำเข้ามาก็ ที่เด่นๆที่ดังๆที่ว่าเห็นได้ชัดก็คือลายตุ้มเงินตุ้มทองนะคะก็จะเป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วทางกลุ่มจะทอผ้ามัดหมี่ได้สวยงามจะมีฝีมือในการทำผ้ามัดหมี่แล้วก็มีผ้าโบราณของทางนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าผ้าสิ้นต่อตินเป็นลายขิดโบราณ ลายลายหมี่สลับขิด ซึ่งเราสามารถทำเป็นผ้าถุงหรือว่าเอามาตัดเป็นเสื้อผ้าก็ได้ คือเราจะเริ่มต้นตั้งแต่การปลูกฝ้ายผ้าฝ้ายนี้เราก็จะเริ่มตั้งแต่ ปลูกฝ้ายอิ่วฝ้ายเข็นฝ้ายทำเองทุกขั้นตอนแล้วเราก็จะมีกี่มือกี่น้อยของดั้งเดิมเสร็จแล้ว ตอนหลังมาก็ปรับปรุงมาเป็นกี่กระตุกแล้วเราก็จะมี ช่างตัดเย็บอยู่ที่นี่ออกแบบเองได้หรือไม่ก็ถ้าลูกค้าจะออกแบบให้เราแล้วมาให้เราทำให้เราก็ทำได้ค่ะกลุ่มจะมีหน้าร้านอยู่ที่กลุ่มทอผ้าที่บ้านก้างปลาเนี่ยแหละนะคะ มีมีหน้าร้านอยู่ที่นี่สามารถสั่งได้เสร็จแล้วก็ จะมีเพจ Facebook อะค่ะของพิษนรีเสาวนนท์นะคะเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ก็ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า เก้า สาม หก เก้า สอง แล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง แปด สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ ค่ะ ก็ขอฝาก กลุ่มทอผ้าบ้านก้างปลา ไว้ไว้ด้วยนะครับที่บ้านจะ ทอผ้าได้สวย มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแล้วก็สามารถรับทำตามออเดอร์ได้ค่ะ